สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาเหมือนกับแนะนำนะครับสิ่งที่เพื่อนๆนะครับควรทำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นต่อนะครับใน Path of Exile ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง นะครับว่า ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีการอัปเดต Endgame ใหม่ก็คือหอคอยเนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนัทจะมาแนะนำเหมือนกับวิธีการไม่ได้บั๊กหรือว่าอะไรนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ทางทีมงานนะครับเขาได้แจ้งกันไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดตรงนี้นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูในเหมือนกับ announcement นะครับมันจะมีการบอกว่าเนี่ยแท็บเล็ตที่เราใส่ mod ไปแล้วนะครับ จะยังคงอยู่นะครับไม่ว่าจะเหมือนกับมี modifier อะไรก็ตามนั่นเองนะครับ อยู่บรรทัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำได้หรือไม่ทำก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าในอนาคตนะครับ หรือว่าก่อนอาทิตย์หน้าที่patch ใหม่จะมานะครับ จี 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 เขาอาจจะมีการเหมือนกับเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่า patch note เต็ม ๆ เนี่ยยังไม่มาเลยนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวนัทจะมาแนะนำนะครับ เพื่อที่จะทำให้เพื่อน ๆ นะครับ สามารถที่จะฟาร์มแบบได้เหมือนกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ quantity สองร้อยเปอร์เซ็นต์ rarity เลยนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับนัทก็มีนะครับมีเหมือนกับเกมมาแจกเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าช่วงนี้มันจะมีเกมใหม่เข้ามาก็คือเป็น Call of Duty Black Ops เจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ยังไม่เปิดให้เพื่อนๆเล่นนะครับ แต่จะเปิดให้เพื่อนๆเล่นเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง LagoFast นะครับก็ได้ใจดีนะครับ ก็ได้แจกโค้ดให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับ โดยนะครับโดยเพื่อนๆสามารถที่จะทำนะครับ สามารถที่จะเอาโค้ดของนัทนะครับ เดี๋ยวนัทจะแจกให้นะ ผ่านทาง LagoFast Application LagoFast นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ นัทขอแนะนำนะครับ โปรแกรม LagoFast ก่อนนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกม Path of Exile สองเนี่ยเหมือนมีปัญหามากไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับเอ้ย Optimize แย่นู่นนี่นั่นนะครับ ให้ LagoFast นะครับช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเหมือนกับปรับ Optimization นะครับเพิ่ม เอฟ พี เอส นะครับหรือว่าเป็นการปรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ สามารถที่จะทำผ่านโปรแกรม LagoFast ได้เลย ซึ่งเกมต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ของ LagoFast นะครับก็จะมีตามที่เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortnite Call of Duty Throne and Liberty เกมอื่นๆ เกมมือถือมีหมดเลยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดวันนี้นะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ได้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวน่าจะพามาดูนะครับว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเอาโค้ดไปได้ยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเอาโค้ดที่นัทแปะไว้ตรงนี้นะครับ ไปใส่ใน LagoFast ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็เปิด LagoFast นั่นเองนะครับ และทำให้เพื่อนๆเข้าไปตรงหน้านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ LagoFast นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้โค้ด MYROGAME นะครับ เพื่อเป็นส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกฟังก์ชันของทาง LagoFast เลยไม่ว่าเพื่อนๆจะลองเติมนะครับ หนึ่ง เดือน สาม เดือนหรือว่าปีหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งลดเยอะมากๆ เดือนหนึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะลดไปได้ ร้อย สองร้อย บาทนะครับถ้าเพื่อนๆเติมรายปีโอ้โหลดหลายพันเลยกันทีเดียวนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการที่จะได้โค้ดนะครับ Call of Duty Black Ops เซเว่น นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ LagoFast นะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าจออย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ Redeem Code นะครับและเพื่อนๆจะเห็นหน้าจออย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับ Copy Code ที่นัดให้เพื่อนๆไปนั่นเองนะครับ แล้วก็กด Redeem นะครับ ซึ่งการแจกโค้ดของ Call of Duty Black Ops นะครับ ก็จะมีรางวัลมากมายนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ LagoFast ได้ฟรีนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นนะครับโค้ดนะครับ Beta Key ในการที่จะเล่น Call of Duty นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเอาโค้ดนะครับที่นัดแปะไว้ให้นะครับ สามารถที่จะใส่ตรง Redeem Code ตรงหน้า LagoFast นั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะให้เพื่อนๆนะครับกด spin แล้วก็ทำให้เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้ Beta Key นั่นเองนะครับ ยังไงนะก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเหมือนกับผู้เล่นเนี่ยสนใจนะครับสำหรับเกม Call of Duty เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเล่น Call of Duty Black Ops เซเว่น จริงๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสมัครนะครับเป็น member ของ LagoFast สาม เดือนนะครับ เพื่อนๆจะมีสิทธิ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ Call of Duty Black Ops เซเว่น แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ต้องสุ่มกงล้อเลยนั่นเองนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสมัครแล้วก็สามารถที่จะใช้โค้ด MYROGAME นะครับ พอเพื่อนๆสมัครแล้วนะครับ ทาง LagoFast นะครับ มันก็จะให้เหมือนกับเพื่อนๆมา Redeem ตรงหน้านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถเล่น Call of Duty Black Ops เซเว่น ได้ก่อนใครๆนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการเตรียมแท็บเล็ตนะครับหรือว่าเตรียม tower นะครับก่อน ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง กันดีกว่านะครับสำหรับการเตรียมการง่ายมากเลยนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับพยายามเปิด map ให้มากที่สุด โดยการเปิดเปิด map ณตอนนี้ให้เพื่อนๆทำเพียงแค่ tower นั่นเองนะครับ โดยการทำยังไงนะครับ ก็คือทำให้เพื่อนๆไปถึง tower ที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ โดยพอเพื่อนๆไปถึง tower ที่ใกล้ที่สุดแล้ว เพื่อนๆเคลียร์ map แล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะสามารถใส่แท็บเล็ตได้ สาม อันถูกต้องไหมครับ ให้เพื่อนๆเอาแท็บเล็ตหนึ่งอันนะครับ อันนี้ควรที่จะมีเลยนะครับ ก็คือจะเป็น Grand นะครับอาจจะเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็น Grand Project นะครับ อ่ะ Grand Project Precursor Tablet นั่นเองนะครับ ซึ่ง Grand Grand Project Precursor Tablet เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะไปนะครับ map ไหนก็ได้นะครับภายใน radius หรือว่าภายในวงที่มันบอกอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆใส่ สิบสอง มันก็จะสามารถไป map ไหนก็ได้ สิบสอง map นั่นเองนะครับโดยไม่จำกัดเหมือนกับเขาเรียกว่าไม่ได้จำกัดเลยว่าจะอยู่ตรงไหน แต่จำกัดว่าอ่ะสมมติในวงเนี่ยมันมี สิบสอง ถ้ามันตึ้งตึ้งตึ้งเปิดไปที่ สิบสอง อันแล้ว มันก็จะเปิดไปได้แค่ตามนี้ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เปิดมันก็จะไปไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอันแรกนะครับที่เพื่อนๆควรอาศัยนะครับ อันต่อมานะครับเพื่อนๆควรที่จะหา precursor tablet นะครับโดยหาอย่างนี้นะครับและให้เพื่อนๆเลือกไปที่ quantity นะครับ item found in your map นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้ตามใจเลย ถ้าใคร min max ก็เลือกไปที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยราคามันก็จะแอบสูงนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าใครอยาก min max มากๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะมี quantity แล้วก็ rarity ได้นั่นเองนะครับ ส่วน quantity กับ rarity เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องไป drop มาจาก Arbiter นะ หรือเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อใน trade ได้นะครับ ราคาก็สูงพอสมควรนะครับ สาม ดี วาย สี่ ดี วาย ขึ้นอยู่กับราคาณเวลานั้นๆ นั่นเองนะครับ พอเพื่อนๆใส่ หนึ่ง อัน Grand Project Precursor นะครับ อีกอีก สอง อันก็จะเป็น Quantity ไปนั่นเอง เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเลือกเหมือนกับเขาเรียกว่า Precursor อันที่นัดแนะนำก็ได้ แต่ขอให้มันมี Quantity Rarity หรือถ้าเพื่อนๆอยากฟาร์มอย่างอื่นนั่นเองนะครับพอเพื่อนพอเพื่อนๆเสร็จแล้วถูกต้องไหมครับ พอมันเหมือนกับเปิดไปแล้ว จะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะไปนะครับ ไปหอคอยอีกอันนึงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปถึงหอคอยไม่ถึงหอคอยนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปอันใกล้ๆ แล้วก็เคลียร์ก่อนแล้วก็ไปหอคอยนั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็เปิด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 ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยนัดไล่เปิดมาจำนวนหนึ่งแล้วอาจจะไม่ได้เยอะมากนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเปิดได้เยอะพอนะครับ มันจะ stack อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น ตรงนี้นัดก็ยังทำได้ไม่ได้เหมือนกับดีเท่าที่ควรอ่ะยกตัวอย่างตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่นัด stack ได้ดีที่สุดแล้วก็คือจะเป็น quantity สิบห้าเปอร์เซ็นต์ rarity อีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ถ้านัดกดเข้าไปมันก็จะคูณอีก ถ้านัดเอาแท็บเล็ตใน ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง ใส่เข้าไป มันก็จะคูณอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะมี quantity เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมตัวนะครับก่อน ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆอยากจะเหมือนกับฟาร์มได้เต็มที่ฟาร์มแบบมันๆนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากทำหรือไม่อยากทำอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดาใจ จี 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 ได้เลยว่าก่อนที่เขาจะเปิด patch ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง ในอาทิตย์หน้าวันจันทร์วันอังคารเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าทำให้ผลของ modifier ที่เราทำไปก่อนหน้านี้มีผลหรือเปล่านั่นเองนะครับ